สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูมุกเช่นเคยค่ะ ในชั่วโมงวิชานาฏศิลป์นะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังคงเรียนกันอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้เรียนเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทย ไปสองประเภทแล้ว นั่นได้แก่การแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทรำ และการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทระบำค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทการแสดงพื้นเมืองค่ะ การแสดงพื้นเมืองมีรูปแบบและลักษณะการแสดงที่แตกต่างกันไปตามวิถีชีวิตของแต่ละภูมิภาค แบ่งออกเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ โดยเป็นการแสดงที่สะท้อนให้เห็นความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่น การแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาค จะมีทั้งการแสดงที่เป็นเรื่องราว การแสดงออกด้วยการร่ายรำ และการแสดงเป็นขบวนแห่ มีทั้งการรำเดี่ยว รำคู่ รำหมู่ หรือเป็นการร้องรำทำเพลงโต้ตอบเกี้ยวพาราสีกัน เช่น การแสดงฟ้อนเล็บของภาคเหนือ การแสดงระบำชาวนาของภาคกลาง การแสดงเซิ้งกระติบข้าวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน และการแสดงระบำตาลีกีปัดของภาคใต้ค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ เป็นศิลปะการรำและการละเล่นที่นิยมเรียกกันทั่วไปว่าฟ้อน มีลักษณะการแสดงลีลาท่ารำที่แช่มช้า อ่อนช้อย นุ่มนวล และสวยงาม มีการแต่งกายตามวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สวยงาม ประกอบกับการบรรเลงและขับร้องด้วยวงดนตรีพื้นบ้าน เช่น วงสล้อ ซอ ซึง วงปูเจ วงกลองแอล เป็นต้น โอกาสที่ใช้ในการแสดง มักเล่นกันในงานประเพณี หรือต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง วันนี้คุณครูได้นำเอาตัวอย่างของการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ มาให้นักเรียนได้รับชมกัน เราไปรับชมกันเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างของการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ ซึ่งที่จบลงไปนั้นมีชื่อชุดการแสดงว่าฟ้อนเล็บค่ะ ฟ้อนเล็บ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของนาฏศิลป์ล้านนา ซึ่งมักจะแสดงในโอกาสพิเศษ เพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ หรือฟ้อนสมโภชในทางพุทธศาสนา ท่าเดินของฟ้อนเล็บนี้ ถือกันว่าได้เลียนแบบมาจากการเยื้องย่างของช้าง แต่เดิมการฟ้อนเล็บนี้ไม่มีท่ารำเฉพาะที่แน่นอน ต่อมาพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในรัชกาลที่ห้า ได้ทรงโปรดปรับปรุงและแก้ไขให้สวยงาม จนมีท่ารำที่มีแบบแผนเฉพาะแน่นอนค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง ภาคกลางเป็นภาคที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านกสิกรรมและเกษตรกรรม ทำให้เป็นภาคที่มีความสมบูรณ์ ประชาชนมีความเป็นอยู่สุขสบาย การแสดงหรือการละเล่นที่เกิดขึ้น จึงเป็นไปในลักษณะที่สนุกสนาน หรือเป็นการร้องเกี้ยวพาราสีกัน เช่น เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าว หรือเป็นการแสดงพื้นเมืองที่สื่อให้เห็นถึงการประกอบอาชีพค่ะ เราไปรับชมตัวอย่างของการแสดงพื้นเมืองภาคกลางกันเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคกลาง ซึ่งมีชื่อชุดการแสดงว่าระบำชาวนาค่ะ ระบำชาวนาเป็นศิลปะการร่ายรำและการละเล่นของชนชาติพื้นบ้านของภาคกลาง ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรม ศิลปะการแสดงจึงมีความสอดคล้องกับวิถีชีวิต และเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน เป็นการพักผ่อนหย่อนใจจากการทำงาน หรือเมื่อเสร็จจากเทศกาลฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน จะมีลักษณะที่คล้ายกันกับการแสดงพื้นเมืองภาคเหนืออยู่มาก การรวมกลุ่มของชนชาติต่างๆ เช่น พวกไทยลาว ภูไทย ไทยพวน แสก โซ่ แต่ละกลุ่มมีลักษณะแตกต่างตามเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ แต่ยังมีลักษณะที่คล้ายกันในเรื่องของการแสดงที่เกิดขึ้น เพื่อพิธีกรรมทางศาสนาและความสนุกสนานรื่นเริงในเทศกาลต่างๆ การร่ายรำจะมีลักษณะเฉพาะของการเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ก้าวเท้า การวาดแขน การยกเท้า การส่ายมือ การส่ายสะโพก ที่เกิดขึ้นจากท่าทางอันเป็นธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วนำมาประดิษฐ์หรือปรับปรุงให้สวยงามตามแบบท้องถิ่นอีสาน เช่น ทำท่าทางลักษณะแอ่นตัวแล้วโยกตัวไปมา เวลาก้าวตามจังหวะ ก็มีการกระแทกกระทั้นตัว ดีดขา ขยับเอว ขยับไหล่ เน้นความสนุกสนานค่ะ เราไปชมตัวอย่างการแสดงของภาคอีสานกันนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคอีสาน ซึ่งมีชื่อชุดการแสดงว่าเซิงกระติบข้าวค่ะ เซิงกระติบข้าวเป็นการละเล่นพื้นเมืองของชาวภูไทย ซึ่งเป็นชาวไทยเผ่าหนึ่ง ที่มีเชื้อสายสืบต่อกันมาช้านานในดินแดนทางภาคอีสานของไทย เช่น ในเขตจังหวัดสกลนคร และจังหวัดข้างเคียง นิยมเล่นกันในโอกาสรื่นเริงวันนักขัตฤกษ์ต่างๆ การแสดงจะเริ่มด้วยชาวภูไทยฝ่ายชาย นำเอาเครื่องดนตรี และเครื่องประกอบจังหวะหลายอย่าง ได้แก่ แคน เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ที่ใช้ปากเป่าเป็นทำนองเพลง แก๊บหรือว่ากรับ กลองเถิดเทิง กลองแตะ โหม่ง และฉาบ นำมารวมกันบรรเลงเป็นเพลงที่มีทำนองและจังหวะรุกเร้า ต่อจากนั้นเหล่าสตรีชาวภูไทยในวัยต่างๆ ซึ่งมีกระติบข้าวแขวนสะพายอยู่ข้างตัว จะนำออกมาเต้นเซิ้งเป็นการแสดงอากัปกิริยาของชาวสตรีภูไทย ขณะเมื่อสะพายกระติบข้าว เพื่อนำอาหารไปส่งให้แก่สามี และญาติพี่น้องที่ออกไปทำงานอยู่ข้างนอกบ้านค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคใต้ โดยทั่วไปภาคใต้มีอาณาเขตติดกับทะเลฝั่งตะวันตกและตะวันออกทางด้านใต้ติดกับมลายู ทำให้รับเอาวัฒนธรรมของมลายูมาบ้าง ประชากรจึงมีชีวิตและความเป็นอยู่ตามขนบธรรมเนียมประเพณี และบุคลิกบางอย่าง ที่มีความคล้ายคลึงกัน คือพูดเร็ว อุปนิสัยว่องไว ตัดสินใจรวดเร็วเด็ดขาด มีอุปนิสัยรักพวกพ้อง รักถิ่นที่อยู่อาศัย และศิลปะวัฒนธรรมของตนเอง จึงมีความพยายามที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ การแสดงของภาคใต้ มีลีลาท่ารำที่คล้ายกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมากกว่าการฟ้อนรำ ซึ่งจะออกมาในลักษณะกระตุ้นอารมณ์ให้มีชีวิตชีวาและสนุกสนาน เราไปรับชมตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้กันเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ค่ะ ซึ่งมีชื่อชุดการแสดงว่าระบำตารีกีปัตค่ะ ตรีกีปัตเป็นศิลปะการแสดงระบำพื้นเมืองของทางภาคใต้ ที่ใช้พัดประกอบการแสดง ประกอบกับเพลงที่มีความไพเราะน่าฟัง ลีลาท่ารำจึงอ่อนช้อย และเป็นการแสดงที่แพร่หลายในหมู่ชาวไทยมุสลิม โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานี นอกจากนั้นยังได้นำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศ ในงานมหกรรมพื้นบ้านโลก อาทิเช่น ประเทศตุรกี ประเทศโปแลนด์ ประเทศบัลแกเรีย ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศฟินแลนด์ ประเทศรัสเซีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นต้น ซึ่งเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศค่ะ และนี่คือความรู้เกี่ยวกับการแสดงพื้นเมืองทั้งสี่ภาคนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละภูมิภาคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดง การแต่งกาย หรือแม้กระทั่งดนตรี มีความแตกต่างและมีความคล้ายคลึงกันในเวลาเดียวกันนะคะ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ คุณครูฝากให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์จำนวน สิบ ข้อเหมือนเดิมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน